ไปไปกับคนที่ เอ่อเราคิดว่านะเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะแล้วก็ต่อสู้มา เรื่องราวทั้งหมด นะต้นจนถึงวันที่สิบสามนี่ห้าปีกว่าๆแล้วนะ ห้าปีครึ่งหนึ่งถึงหรือยังเดี๋ยวก่อนนะพฤษภาก็ห้าปี มิถุนากรกฎาสิงหาอ่าหนึ่งปีไอ้ห้าสี่ห้าปีกับสามเดือนนะทุกคนพฤษภานี่ก็ครบห้าปีพฤษภาคม มิถุนายนกรกฎาสิงหาก็ก็คือสามเดือนนะทุกคน สามเดือนก็ยังไม่ถึงปีครึ่งนะคะ สามเดือนก็ยังไม่ถึงปีครึ่งนะคะ เอ่อยังไม่ถึงห้าปีครึ่งห้าปีสามเดือนนะคะ ก็นะเราคือเป็นการต่อสู้และเป็นการพิสูจน์ตัวเองแบบยาวนานมากนะที่สำคัญที่จะบอกก็คือ อ่าคำที่เขาพูดกันนะเนาะระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะมันจริงนะ การที่ห้าปีเนี่ย เราไม่ต้องไปดูอะไรเยอะนะ คดีนี้มันมีสองฝั่ง เราไม่ต้องไปดู เอฟ ซี ไม่ต้องไปดูครอบครัวดูสองฝั่ง ฝั่งเป็นโจทก์กับฝั่งฝั่งเป็นโจทก์ร่วมกับฝั่งเป็นจำเลยนะ เราเวลาเนี่ยมันจะพิสูจน์ให้เห็นให้เราเห็นอะไรมากขึ้นนะเราเห็นอะไรจากจำเลยไหม เราเห็นอะไรจากโจทก์ร่วมบ้างนั่นแหละนะก็มันเป็นคำที่ ใช้กันมานมนานระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนมันใช้ได้จริงๆนะ ก็คือตอนนี้นะถ้าบอกว่าจำเลยเป็นคนทำเด็กห้าปีนะ คือแซนดูทุกคลิปดูทุกไลฟ์ดูทุกการเคลื่อนไหวก็ยังไม่มีพิรุธอะไรเลยเพิ่มเติมมา แต่มันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้เรา เป็นประจักษ์หรือเป็นการยืนยันว่า ยิ่ง ยิ่งเห็นว่าเขาไม่ได้ทำ มากกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราแน่ใจแล้ว เก่าก่อนหน้านี้อีกวันนี้เองนะอันนี้คือความคิดของแซนเองนะแซนเข้าใจในขบวนการยุติธรรมของศาลนะนะ ว่าทำไมเขาต้องใช้เวลาเวลานาน กว่าจะ พิพากษากว่าจะอะไรเนาะนะแต่ที่แน่ๆรายละเอียดทุกอย่างทุกถ้อยทุกคำจะต้องอยู่ในเอกสาร คือนะเริ่มแรกจากห้าปีที่แล้วอ่ะเรามีความรู้สึกยังไง เราอารมณ์แบบไหนที่ต้องไปต่อสู้ที่ต้องโดนอ่าสมมุติว่าลุงช่างอะ ถ้าเราเป็นลุงช่างเราโดนอ่าอ่าเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราไม่ได้ทำเด็กแต่เราโดนข้อหาเนี่ยนะ คือตอนนั้นอารมณ์เป็นอารมณ์ไหนอารมณ์เครียดแค้นอารมณ์แบบเราไม่ได้ทำเราต้องมารับโทษ ยิ่งถ้าวันพิพากษาศาลชั้นต้นอะ ลงโทษอะเนาะ คือความรู้สึกเอาเอาคำว่าเราไม่ได้ทำแล้วเราโดนอะแค่นั้นแหละเราคิดตรงนี้แค่นั้นแหละถ้าเป็นเราอะนะความรู้สึกคือบอกไม่ถูกเลยแต่พอเวลานานเข้านานเข้า นะความรู้สึกก็จะแตกต่างนะแล้วแล้วความจริงก็จะเกิดขึ้นมากในในเอกสารอย่างเช่นสมมุติมันไปอีกทอดหนึ่งอุทธรณ์มันไปอีกทอดหนึ่งฎีกาก็ไปอีกชั้นอีกชั้นหนึ่ง กับสมมุติชั้นฎีกา เขายังไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเลยอะไรสักอย่างแต่พอวันหนึ่งไปดูคำพิพากษาศาลชั้นต้น อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ มันมันคือคำตอบที่แซนเชื่อว่ามันเป็นคำตอบที่เขาเรียกอะไรทุกคนมันผ่านเวลามันผ่านไปแล้วอะนะ ความชัดเจนอะไรมันน่าจะอยู่ใน ในเอกสารในคำพิพากษาตรงนั้นคือนางหวายโจทก์ร่วมก็เหมือนกันเวลาก็ได้พิสูจน์ม้าการเวลาก็พิสูจน์คนเหมือนกันนะ ก็คือเราจะเห็นนางหวายนะหลังจากที่โจทก์ร่วม นะ ฝั่งโจทก์หรือโจทก์ร่วมให้ขึ้นคำเบิกความต่อศาลหมดนะต่อไปก็จะเป็นวันนัดของฝั่งจำเลยนะ ก็คือนางจะเริ่มพูดแล้วก็พูดแบบในห้วงที่ห้วงที่แบบ เขาเรียกว่าดุดันอ่ะคือใช้อารมณ์อ่ะพูดในความเชื่อของตัวเองว่าลุงเป็นคนทำพูดในความเชื่อของตัวเองที่เจ้าหน้าที่บอกว่าลุงทำอย่างนั้นอย่างนี้เจอหลักฐานแบบนั้นแบบนี้เคยพูดบอกว่านะเรามีความมั่นใจนะเจ้าหน้าที่ทำงานดีมากโดยเฉพาะผบผบผู้ใหญ่บ้านตรผู้ใหญ่บ้านตำรานะทุกคนไปอันนี้เอาเองบอกมันมั่นใจมากแล้วก็มันบอกว่า ในในคลังแสงของเรามีอาวุธแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะคือเหมือนการต่อสู้ที่ที่ตอนเนี้ยที่เขมรกับไทยแหละนะก็คือในคลังแสงของฝั่งนางหวายเนี่ยมันบอกว่ามันมีอาวุธเด็ด อาวุธเด็ดก็คือตอนแรกที่มันพูดก็คือเส้นผมนะเส้นผมนั่นแหละนะทำไมทำไมนางถึงมีความมั่นใจกับเส้นผมนะคนถ้าทุกคนใช้ความพิจารณาดูนะว่าหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราได้มา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่มีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าหลักฐานอันนั้นจะมัดตัวจำเลยได้จริงๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมหลักฐานอันนั้นน่ะ เราไปเจอตรงนั้นเราไปเจอตรงนี้แต่ที่แน่ๆเราไม่เห็น เราไม่เห็น เราไม่ไม่รู้ที่ไปที่มาของหลักฐานอันนั้นเลยอย่างเช่นเราไปเจอเส้นผมของป้าอ่ะที่บนภูเขาอ่ะที่ใกล้ๆที่ติดกางเกงน้องหรือที่อะไรก็แล้วแต่ เราไปเราไปแค่เจอ เราก่อนหน้านี้เรารู้ไหมก่อนที่เราจะเจอเรารู้ความเป็นไปมาของเส้นผมไหมเราไม่รู้ พอเราเอามาเป็นหลักฐาน เรามีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมว่าหลักฐานอันนี้จะทำจะมัดตัวได้เต็มร้อยไม่เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าหลักฐานชิ้นนี้จะเป็นยังไงยังไง นอกจากว่า หลักฐานอันนี้เรา ทำมากับมือเรารู้อย่างกับข้าววันนี้นะเราไปซื้อกินข้าวมันไก่ เราบอกเลยเพราะเราเรารู้ไงข้าวมันไก่นี้มีส่วนผสมนั่นนี่นั่นแต่หารู้ไหมที่ร้านเขาไม่ได้ทำเหมือนเรานะ ไม่เหมือนเราทำกับตัวเราเองเราสามารถบอกได้ทุกจุดว่าจุดนั้นเราใส่อันนั้นจุดนี้เราใส่แค่นี้แค่นั้น เราไปกินที่ร้านเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาใส่ผงชูรสกี่แกรมใส่ผงชูรสกี่ช้อนแต่สำหรับเราบอกได้เลยว่าใส่เท่าไหร่เท่าไหร่ถ้าเราทำเองเหมือนกันหลักฐานที่เขาได้มารู้ว่ามันเป็นนั่นนั่นนั่นแต่มันไม่มีไม่รู้ที่ไปที่มานะเลยไม่มีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราเริ่มต้นจากของเราเองล่ะ เราไปดึงมาเลยปุ๊บ ก็ดึงมากับมือเอาเอาเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะดึงอะไรก็ไม่รู้แหละดึงมากับมือ แล้วก็มาจัดการจัดการ แล้วก็วาง แล้วก็เออนี่นี่นี่หาเจอแล้วแล้วเรามั่นใจไหมเรารู้ที่ไปที่มาของเส้นผม เรารู้ที่ไปที่มาของเส้นผมก่อนที่เราจะไปเจอ เรามีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นางหวายมันถึงได้ตอนที่มันให้คำ ปากคำจบเรียบร้อยฝั่งของมันอะฝั่งของโจทก์ร่วมเนี่ยฝั่งของโจทก์เนี่ยโอ้มันรีบออกมาเลยนะแล้วก็พูดแบบคือนางหวายเป็นคนพูดที่พูดแต่ละคำอะ น้ำเสียงสำเนียงมันเป็นอ่าน้ำครับอ่ามันเป็นอ่ามันเป็นถ้อยคำที่ดูข่มเหงคนนะมันนางพูดเนี่ยว่าเรามีเราฝั่งโจทก์เรามีความมั่นใจเรามีคลังอาวุธเรามีคลังแสงที่มีอาวุธที่แบบมีน้ำหนักเรามีอาวุธที่โน่นนี่นั่นนะอ่าพูดไปพูดมาอ่าเส้นผมอย่างนั้นเส้นผมอย่างนี้ทำไมนางมีความมั่นใจขนาดนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์อ้าวก็รู้ที่ไปที่มาเส้นผมหรือเปล่านะเส้นผมถ้าเราไปเอา ที่ที่ในในเสื้อของ ของป้า เราไปเสื้อเส้นผมถ้าเราไปเอาที่เสื้อของป้า เรามีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมว่าเป็นของป้า นะเพราะว่าป้าครอบครัวป้ามีสี่คน ซักผ้าด้วยกัน ทั้งลูกทั้งผัวซักผ้าด้วยกัน แล้วเรามีความมั่นใจไหมว่าเส้นผมที่ติดในเสื้อของป้านะเป็นของป้า นั่นแหละ แต่ถ้าเราไปเอาเจาะจงที่ใดที่หนึ่งที่เรารู้เลยว่าเป็นของป้าเนี่ย เราเอาไปวางที่ใดที่หนึ่งแล้วเราต้องไปเจอเนี่ย มันย่อมมันย่อมแตกต่างกันมากเลยที่ว่าเออ ก็เส้นผมเส้นนี้มันมากับมือเราอะสมมุติถ้าดึงก็แล้วกันอ่ะถ้าดึงมาจากหัวป้า กลับไปเจอที่เสื้อป้า น่ะใครว่าเสื้ออันนี้แซนหมายถึงนะอันนี้แซนกำลังสมมุติหมายถึงเส้นผมอันไหนที่มันมันมีน้ำหนักหรือมันมีอ่ามีความเชื่อมั่นและมีความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นใครเจ้าหน้าที่ก็ดีโจทก์ก็ดีหรืออัยการก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ดี ลองคิดดูเวลาเขาต่อสู้ด้วยหลักฐานเนี่ย ทุกคนมันย่อมเหมือนกันหมดแล้วว่าหลักฐานชิ้นนั้น นะคุณมีความมั่นใจแค่ไหนร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ไหนอ่ะอย่างเช่นที่ไปที่มาของเส้นผมอย่างที่แซนเล่า เส้นผมที่ติดอยู่เสื้อป้าคุณไปดึงเอามานะทุกมันสั้นหมดแหละผมสั้นผมยาวเหมือนกันหมดแหละนะก็คือไม่ได้ผมยาวที่จะบ่งบอกว่าเป็นผู้หญิงนะอ่าแล้วก็คุณไปดึงเอาผมเมื่อก่อนป้าไว้ผมบ๊อบสั้นนะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ไว้ผมบ๊อบสั้นไหมไม่ได้หมายถึงที่แซนพูดนะแซนกำลังจะเอามาเปรียบเทียบว่าเส้นผมที่เราไปเจอติดอยู่ที่เสื้อป้า กับเส้นผมที่เราไปดึงเอามาจากหัวป้าเลยเนี่ย อันไหนเราจะมาพูดเต็มปากเต็มคำเราจะมามั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเป็นเส้นผมที่ดึงมาจากหัวแล้วใช่ไหมอ่าถ้าเราไปเจอที่เสื้อของป้าเราจะรู้ว่าเป็นของป้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเขาซักผ้ารวมกับลูกๆผัวเขาใช่ไหมถ้าเราไปดึงมาจากหัวนี่สินั่นแหละเราเราไม่ เราไม่ไม่แปลกใจเหรอว่าทำไมนางหวายถึงมั่นใจเส้นผม ที่ เจอบนรถของป้าแล้วเอาไปพูดหลังจากที่มีโอกาสพูดนะเมื่อก่อนเนี่ยเงียบเป็นสากเป่าเลยนะ ใช่ไหมพูดถูกไหมเงียบเงียบเป็นสากเป่าทำไมถึงเปรียบเทียบเป็นสากเป่าอ่ะทำไมอ่ะ ใช่ไหมเซนพูดผิดไหมพูดผิดหรือพูดถูกคำเปรียบเทียบอันนี้เงียบเป็นเป่าสากอ๋อเป่าสากไม่ใช่สากเป่าโอ้ยตาย <laughs> แซนแซนก็ว่าเอ๊ะมันคุ้นอยู่นะเราพูดเราเคยได้ยินประจำน่าจะเป็นเป่าสากใช่ไหมอ๋อเป่าสากปากไม่ว่างเงียบเป็นเป่าสากเพราะเป่าสากอยู่ปากก็เลยไม่ว่างใช่ไหมอ่ะอันนี้เข้าใจถูกใช่ไหมโอ้ยอยากจะพูดอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องแต่ก็พูดผิดพูดถูกขออภัยนะถ้าพูดผิดใช่แซนว่าใช่แล้วล่ะ อ่ะเมื่อก่อนตอนที่นางยังไม่ได้ขึ้นเบิกความ นะนางไม่พูดอะไรเลยนะนางก็มาพูดทีหลังแหละว่าตอนนั้นไม่พูดอะไรเพราะว่ามันอยู่ในขบวนการต่อสู้ไม่อยากจะแพร่งพรายอะไรออกไปให้ฝั่งตรงข้ามเขารู้นะวิธีแนวทางต่อสู้นะจะเสียเปรียบนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนางไม่พูดอ่ะนี่ก็เราก็เข้าใจได้แต่พอนางจบนะในฝั่งของนางคือจบแล้วจบสิ้นแล้วไม่ต้องขึ้นอีกแล้วฝั่งต่อไปก็เป็นฝั่งจำเลยนางก็ออกมาพูดใหญ่เลยยิ่งพูดน่ะยิ่งทำอย่างที่แซนพูดเกี่ยวกับเส้นนางนางเอามาแบบพูดเลยว่าสิ่งที่นางมีอยู่ในมือก็คืออาวุธในมือของนางที่อยู่ในคลังแสงของนางน่ะนะนะก็คือเส้นผมคิดดูสิคนคนหนึ่งมันมั่นใจเส้นผมขนาดไหนอ่ะ ขนาดมันพูดขนาดขนาดพิพากษาไปแล้ว